สวัสดีค่ะทุกคนที่อยู่กับโซฟาคิวรี่พาแล้วนี่อยู่ในเกม Paper Trail คือเราอะคิดนานมากว่าเกมเนี้ยเราจะ present ออกมาได้ยังไง <laughs> ก็เลยหยิบมาเป็นตัว review แล้วกันทุกคน เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเกมเนี้ยเป็น เกมที่น่ารักมากนะ คือเขาจะมีเป็นเนื้อเรื่องนะ แล้วก็ตัวของ gameplay เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่เลยล่ะ ก็คือเขาเนี่ยจะเป็นแนวแบบพับกระดาษประมาณนี้เลย ซึ่งทุกครั้งที่เราเล่นด่านจบด่านหนึ่งไปเนี่ย มันก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้เราอ่านใช่ปะซึ่งทีเนี้ยเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะพูดแนวการพับกระดาษไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพับไม่ตรงตามที่เขากำหนดเนี่ย เนื้อเรื่องก็อาจจะชะงักได้ คือเราต้องพับให้มันถูก เนื้อเรื่องถึงจะไปต่อได้ ซึ่งเกมนี้เหมือนจะมีทั้งหมดประมาณ สิบ บทด้วยกันนะทุกคน แล้วก็ในแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีการแบบคุยกับ เอ็น พี ซี ด้วยอะไรเงี้ย ก็จะมีความแบบมุกตลกขำๆบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็แต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะมีความยากง่ายที่มันต่างกันออกไป ซึ่งก็จะยากแหละส่วนใหญ่เอาจริง อย่างเช่นด่านนี้ก็คือแบบเหมือนเติมเชื้อเพลิงให้ประตูมันเปิดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราทำผิดเนี่ย เราก็จะ restart level ได้ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือเราจะเป็นการ restart ด่านเดิมนะ เราจะไม่ได้แบบเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นมาใหม่อะไรประมาณนี้ ความดีงามของเกมนี้ก็คือว่าเขาจะมี hint ให้ hint คืออะไร hint ก็คือเขาจะบอกวิธีการพับ ไม่ใช่สิเหมือนกับว่าเป็นแนวทางการพับละกัน แล้วก็ให้ตัวละครเนี่ยเดินผ่านไปได้ ซึ่งตัว hint เนี่ยก็จะมีเป็นแบบ step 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 เลย ก็คือแบบดีงามอยู่นะ เอาจริง แล้วก็ในส่วนของเกมเนี้ยก็คือเขาจะมีความเป็นจินตนาการที่สูงมากๆเลย ถึงแม้ว่าเราจะมี hint เนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องใช้จินตนาการว่าแบบเออตัวละครเนี่ยมันจะไปในทางไหนได้บ้างแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นกระดาษ secret เนี่ยให้เราตามเก็บได้ด้วย ซึ่งตัวกระดาษ secret เนี่ยบอกเลยว่า ตัว hint เนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราไปตามเก็บน้องได้นะ คือเราจะต้องแบบเหมือนมีจินตนาการในการตามเก็บน้องเนี่ยเอง ซึ่งถามว่าไม่เก็บได้ไหม ไม่เก็บก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเก็บเนี่ยมันก็จะมีความแบบน่ารักตะมุตะมิของน้องอะไรอย่างนี้อยู่ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราเก็บไม่ครบหรือเปล่า เราก็มาจิ้มในที่ World Select ตัวนี้ได้เลย ก็คือแบบไม่ต้องเริ่มเล่นตั้งแต่บทแรกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบจิ้มเป็นบทเป็นบทไปได้เลย ซึ่งตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็คร่าวๆก็คือว่าเขาจะเล่าเกี่ยวกับตัวน้องเพจนะ ก็คือน้องผู้หญิงคนนี้แหละที่เป็นตัวละครหลักของเรา คือน้องเพจเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอยากจะ ออกมาสู่โลกภายนอกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าครอบครัวเนี่ยเขาไม่อยากจะให้ออกมา เพราะว่าแบบกลัวว่าน้องเพจเนี่ยจะมีอันตรายมาบาบาอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเกมนั้นก็คือจะเล่าเกี่ยวกับการผจญภัยของตัวน้องเพจเลยว่าน้องเพจเนี่ยได้ไปเจออะไรมาบ้าง ไปเจอใครมาบ้าง แล้วก็ทำอะไรบ้าง ระหว่างเส้นทางเนี่ยน้องก็จะเจอกับผู้คนมากมายหลายตาก็คือ เอ็น พี ซี นั่นแหละ ซึ่ง เอ็น พี ซี เนี่ยเขาจะมีการแบบแซวเราคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็จะยิงไง เราก็จะแบบไม่คุยกับเขาอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาก็จะมีการแบบแซะแซวหรือว่ามีการแบบ เอ่อพูดจาแบบกวนบ้างอะไรประมาณนี้ ซึ่งเรามองว่ามันเป็นกิมมิคของเกมนะ ก็คือแบบมันทำให้เกมเนี่ยมันไม่ดูเหงาจนเกินไป มันคือแบบมันก็ยังมีมุกตลกที่ตัวละครเนี่ยพูดคุยกันนิดนึง เอาล่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบเกมนี้ก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นเกมไหนก็ติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย